เออ
เอ่ออยากพากย์ค่ะจริงๆก็เป็นคนชอบชอบพากย์เสียงอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าชอบพากย์ในในช่องแล้วก็พอได้มีโอกาสมาได้พากย์ในนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจนะ แล้วก็
ฝั่งนี้เริ่มโวยวายแล้วนะฝั่งนี้เริ่มโวยวาย
ฝั่งนั้นโวยวายฝั่งนี้เริ่มงงเอ๊ะจะเก็บอะไรก่อนดี
ของมันเยอะจริงอ่ะ เนี่ยค่ะก็ทำให้ช่องเราไปต่อได้ ได้เรื่อย
ใช่แล้วเป็นน่าจะเป็นช่องช่องไม่กี่ช่องบางที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยโอ้โหสนับสนุนให้ลูกๆเนี่ยดูนะเห็นแบบว่าหลายคนแบบพี่แป้งพี่แป้งพี่แป้งใช่ไหม
ๆจริงจริงไหมคะคุณแม่ จริงไหมคะคุณพ่อคุณแม่
อ้าว
อ้าว
อ้าวพี่แป้ง
เออน้องบอกติดเกมเพราะพี่แป้งแล้วก็พูดว่าล้อเล่นคือตอนแรกตอนแรกคุณพ่อคุณแม่บอกที่อะไรไม่ใช่ละ
ไม่แต่แต่ว่าที่ชอบเชื่อว่าหลายคนจะชอบคล้ายๆนี่เลยชอบตอนที่เราเล่นไปพากย์ไปเนี่ย เราไปจินตนาการยังไงเนี่ยเพราะเห็นเมื่อกี้บอกมีน้องบางคนบอกว่า
ค่ะ
ทำตามที่พี่แป้งบอกแต่ว่ายอดยังไม่ขึ้นเลยมันต้องทำยังไงบ้างครับพี่แป้ง
ค่ะ จริงๆแล้ว มันต้องเน้นความต่อเนื่อง
อ่า
แล้วก็เน้นตาม กระแสของทุกๆวันนี้ด้วยว่ามีเกมไหนที่
เป็นแนวไหนใช่ไหม
อ่าใช่เกมไหนที่กำลังได้รับความนิยมหรือว่าช่วงนี้มีกระแสแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องตามเทรนด์ตลอดแล้วก็ต้องแบบฝึกฝนตัวเองตลอด
อ๋อเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยก็เหมือนกันถูกไหมเพราะว่าแป้งกว่าจะกว่าจะมีสิบแปดล้านนี่ตอนแรกๆนี่เป็นยังไงบ้างครับโอ้โห
ค่ะ ก็เริ่มจากหนึ่งเหมือนกันเนาะ
อ่า
ก็ก็จับพลัดจับผลูแบบเหมือน เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปแนวไหนพอเรารู้ว่าเอ้ยเราชอบภาคเราชอบเราชอบเล่นเกมแนวแบบแนวตลกแนวอินดี้แนวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พยายามแบบทำให้จุดนั้นที่เราถนัดดีที่สุด
อ่า เอาง่ายคือทำที่ชอบก่อนแล้วสุดท้ายถ้าสิ่งที่เราชอบมันจะดีก็คือดีถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเก่งนะเนี่ย ทำไมพี่ทำไม่ได้เลยเนี่ย ก็พยายามบอกตัวเอง้
ทำได
ฟังเนี่ยไม่ใช่นะถามเพราะอยากรู้เองเลย
อ๋อพี่ตูนจะทำด้วย
ใช่แต่พี่ไม่เคยรอดเลย ที่ทำมาเนี่ยไม่เห็นรอดสักทีเลย
อ๋อ
อ่าว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าแบบอยากให้ลูกสนับสนุนน้องๆนะก็ลองดูแล้วกันนะทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เนี่ยอ่า ก็เดี๋ยวจะดีเองเพราะช่วงนี้น้องๆก็เรียนอยู่ด้วยนะก็แบ่งการเรียนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแนะนำให้ทำเป็นงานอดิเรกก่อน
อ่า
ใช่เพราะว่าหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะ
จริงจังไปเลยแบบ
อยากจริงจังอยากแบบลงสุดตัวเลยแต่อยากจะบอกว่ามันมีอีกหลายอย่างหลายงานที่โก้
อ่า
เนี่ย survival มากๆ
อ่าชอบแนว survival แล้วหนูว่าหนูชอบเล่นแนวไหนลูก
แนว แนวผีแต่แนวผีก็ชอบ
เออแนวผีก็ชอบอันนี้อะไรเอ่ย
แต่ว่าที่เล่นบ่อยๆแล้วจะแนว survival
survival
ต่อไปครับ
งูพันคอแล้วเนี่ยดูสิ เออ
ตลอดเกือบสิบปีที่
ตันตันงานด้วยแล้วก็แบบบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบอ่ะเล่นเกมอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องมีกระบวนการความคิดทุกๆวันว่าเราไม่ได้เล่นเกมเหมือนแบบเออเล่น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 ไปเแบบเราต้องคิด story ด้วยว่าเราจะทำเกมนั้นยังไงให้มันดูน่าสนใจมันก็ต้องแบบมีการทำการบ้าน
เป็นมากกว่าแค่เล่นเกมเนาะเอออ่ะไหนไหนไหนมีคำถามอะไรมีคำถามอะไร
ใช่ค่ะ
มีน้องข่าวครับ
ผมถามเพิ่มแล้วก็อัดคลิปด้วยนะครับว่าเวลาที่พี่แป้งเครียดๆอะครับพี่แป้งมีวิธีการจัดการตัวเองยังไงอะครับ
โอ้โห
โอ้
ถามที่เริ่มเป็นแบบว่า
เครียดแก้เครียดพี่แป้งทำยังไงครับพี่
ดีมาก เวลาเครียดนะคะก็เล่นเกมค่ะ อันนี้อันนี้คือเป็นจุดที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเกมอ่ะคือ คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากที่สุด แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นเกมก็นอนไปเลยค่ะ มันก็จะลืมสิ่งที่เราเครียดได้นะ
เคยเล่นเกมแล้วเครียดกว่าเดิมไหม
เคย ต้องบอกว่าเกมในช่องบางเกมเนี่ย ตายแล้วตายอีก เราพอเวลามันตายแล้วตายอีกเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้คนในช่องเราได้ดูจุดจบของเกม
มันไม่ถึงสักที
ไม่ถึงนาทีบางทีห้าหกชั่วโมงก็ต้องยอม
เออเออเออก็ต้องเล่นไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
เขาเขาอยากถามแต่ว่าเขาเขินเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไม่ถ่ายคลิปแล้วกันเขาฝากคำถามมา
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเพราะพี่แป้งเขาเคยเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับภาคอนิเมะ
ๆเออ
เอ่ออยากพากย์ค่ะจริงๆก็เป็นคนชอบชอบพากย์เสียงอยู่แล้วจะเห็นได้ว่าชอบพากย์ในในช่องแล้วก็พอได้มีโอกาสมาได้พากย์อนิเมะก็รู้สึกว่าประทับใจนะแล้วก็เหมือนเราได้ เห็นเสียงใหม่ๆของเรา ถ้ามีโอกาสได้พากย์ก็ยินดีพากย์อีกค่ะ
เออ นี่อยากฟังอ่ะอยากฟังเสียงสไตล์แบบอนิเมะของของคุณแป้งเอออยากฟังอ่ะอยากฟังเอาเอาเป็นแบบสักประโยคนึงได้ไหม
อ่าเอาเป็นเสียงอุตะแล้วกันเนาะ
เออ ได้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 เดี๋ยวลองสิ
โยนมาแบบนี้นะ
อยากฟังไงอยากฟังเออรู้สึกว่าแบบเสียงจะต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลย
ชอบ
เคลียร์คอก่อนเคลียร์คอ
ในที่สุดก็ได้พบกันอุตะเองนะ
เออ
อ่า
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้มีคำถามฝากมาเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะ
ผมใจ
อันนี้คำถามฝากมาหรือคิดเอง
คนอื่นเขาฝากมา
อ่ะก็ได้
เขาฝากมาเขาถามว่า
ค่ะ
ตอนเนี้ย รู้ว่าแป้งน้องแป้งเขาทำหลายอย่างมากแล้วทั้งวงการเกมทั้งวงการภาค
ค่ะ
เออ
การนี้ด้วยอยากถามว่าทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมายังมีอะไรไหมที่น้องแป้งอยากทำนะครับ
อ๋อ
เกมทั้งภาคทั้งอะไรเงี้ยอนิเมะ
เออ
อยาก อยากอะไรดีล่ะ
อยากเต้นหรือเปล่าอยากเต้นอยากร้องเพลงอะไรอย่างนี้ไหม
อยากร้องเพลง
ก็ลูกไปแล้วนะไม่นับนะ
ร้องเพลงนะ
อยากร้องเพลงค่ะ
แต่มันเขาอยากเป็นนักร้องจริงๆเลยนะ
อยากร้องเพลง
ไม่ไม่อยากอยากมีเพลงของตัวเอง
อ๋ออยากทำเพลงของตัวเอง
ใช
เออ่
อ่า
เออ
เชื่อว่าเชื่อว่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โจโจ้สามชานะ
โจโจ
จริงปะเนี่ยเดี๋ยวเต้นเหรอ
มา แบบ
ใช่
เดินหน้าสามถอยหลังสองเงี้ยเหรอ
แบบว่าเปิดในสงกรานต์ต้องเต้นเต้น
อันอันนั้นไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
จริงปะเนี่ย
นั้นลำวง
เอาเหรอ
นี่จริงปะเนี่ย
จริงอยากทำเพลงโจโจ้
ทำไมอ่ะเชื่อ
รู้สึกว่าอยากนะ พวกพวกเราสามคนไปเป็น เอ็น พี ซี
จะมีคนส่งดอกไม้ให้
เอ่อ
ส่งแบบ
อ๋อ
เล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเราก็เป็น เอ็น พี ซี
จริงเหรอ
ครับขอบคุณครับ ครับ
โทษนะพาเมื่อกี้ไม่ได้ถึง เอ็น พี ซี
คุณแป้งยังตื่นเต้นนะตอนนี้
โอเค เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ฝั่งนี้เริ่มโวยวายแล้วนะฝั่งนี้เริ่มโวยวาย
ฝั่งนั้นโวยวายฝั่งนี้เริ่มงงเอ๊ะจะเก็บอะไรก่อนดี
ของมันเยอะจริงอ่ะ
ขอโทษนะเราตกใจถือว่ามันแป๊กแน่เรา
โอ้ย
นะ
ใครตายไปเนี่ย
นะนี่คือการปล้น
จริงเหรอ
ไม่ เขาอยากเขาอยากให้ทีมชนะไง
อ๋อ
ให้คุณแป้งมอบของที่ระลึกเลยค่ะ
อยากไปด้านหน้าเลยนะ
โอ้ค่ะเชิญเลยค่ะ มาเลยมาเลย
ครับ เดี๋ยววางนี้ให้กับทีมแพ้ก่อนทีมแพ้